รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี สวัสดีครับ ผมบอม SuperP ครับ มาลองดูครับ รถเพิ่งเข้า วันนี้เรามาดู Mitsubishi Pajero เครื่อง 2004 ตัว GT ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ ตัว GT มีอะไรบ้าง ตัวท็อปเราลองมาดูกันครับผม รถมันเพิ่งเข้า พี่มาลองดูภายใน option ก่อน คันนี้ครับ ตามที่ผมบอกเป็นตัว 2.4 GT นะครับผม มันมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้า ทั้งคนนั่ง คนขับพร้อมนะครับผม มี book service อะไรมาให้พร้อม เจ้าของเดิมใช้ดูแลมาอย่างดี ไมล์130,000 โลแท้ book พร้อม หูฟังบลูทูธพร้อมต่อกับจอกลางได้เลยนะครับผมพร้อม 2 อันไม่มีหายไปไหน กุญแจ keyless 2 ดอกอยู่ครบ รีโมทสำหรับจอกลางอยู่ครบ ไปดูหัวเกียร์กันบ้างดีกว่า หัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ตรงข้างล่างตรงนั้น หัวเกียร์ทำมาสวยงามดีนะครับผมตามมาตรฐานของ Mitsubishi Pajero มาดูแอร์เป็นแอร์ Digital แยกกันนะครับ ระหว่างสองข้างซ้ายขวาปรับอุณหภูมิต่างกันได้ตามสบาย วิทยุ Android ติดมาจากโรงงานครับ เป็นวิทยุตัว Navigator พร้อมมาจากโรงงานเลย ฝั่งของคนนั่งนะครับผมจะมีแอร์แบ็กมาให้พร้อมเลยเป็นตัวท็อป แอร์แบ็กคนนั่งคนขับมีครบหมด แผงข้างอยู่เดิมดีสวย รถไม่มีการแตกหักจะใช้มารักษามากๆนะครับผม รถเป็นปี 16 แท้ ไมล์130,000 โลตามที่เรียนไปใครชอบลองมาดูกันต่อครับผมทางฝั่งขวา ปุ่ม Engine Start นะครับผมมาตรฐานตัวท็อปนะครับพวงมาลัยนะครับ มาเลยเต็มสูบ มี Multi-function ปรับลดเสียงได้จากพวงมาลัยนะครับผมจะขึ้นจะลงเสียงเปลี่ยนช่องได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ยังมี Cruise Control ครับมาทางด้านขวา เราตั้งได้เลยครับว่าจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ตอนลอยลำนะครับ พี่จะล็อกได้104 106 ตามใจพี่เลยแต่ว่าอย่าให้มันเร็วเกินมาตรฐานนะครับ แอร์แบ็กมาพร้อมครับผมที่พวงมาลัยไมล์แท้ 130,000 โล ไม่มีการกลับกองมาแต่อย่างใดรถเพิ่งเข้าเลยนะครับผมตัวเรือนไมล์สวยงามดี ไม่มีถลอกปอกเปลือกนะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับผมมาตรฐานตัวท็อปนะครับ สวยงามดี ไม่มีการถลอกปอกเปลือก ปรับกระจกมองข้างพับเปิดปิดได้จากตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมปรับกระจกไฟฟ้าทั้งหมด มีกันลื่นมีอะไรมาให้พร้อม จอหลังนะครับ ใส่ DVD ได้ส่วนตัว หูฟังที่มีส่วนตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับผม จอใหญ่ดีนะครับผมดูชัดเจนจากเบาะ2เบาะ3ดูได้สบายๆแล้วผมแอร์มี4ตัวนะครับ แยกกันเลย คนละตัวเลยครับผมลากไปถึงด้านหลัง เปิดตามสบายๆนะครับผมตัวแอร์นะครับของทางด้านหลังเนี่ยจะฝั่งเดียวกับกระจกกลางรถนะครับผมสามารถเปิดปิดได้เลยจากปุ่มนี้นะครับผมจะปรับขึ้นปรับลงเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับข้างหน้าเลยเราจัดการตัวเองได้นะครับผมแถว2แถว3แอร์เย็นครับไม่มีการร้อนแน่นอนครับตัวท็อปครับผม ที่นั่งปรับไฟฟ้าสวยงามดีไม่มีอะไร สติกเกอร์ยังอยู่พร้อมนะครับผมเดิมจากโรงงานเลยไม่มีการชนหนักชนเบาแต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวส่วนของด้านตัวถังกับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ ส่วนใต้ฝากระโปรงนะครับผมส่วนควบของโรงงานเดิมอยู่พร้อมครบหมดนะครับผมไม่มีการดัดแปลงแก้ไขทำซิ่งมาแต่อย่างใดนะครับผมรถเดิมแท้เดิมสนิทไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตามที่ผมเรียนไปตัวคานเดิมไม่มีรอยอาร์คอะไรที่มันแตกหักบิ่นไม่กลมอยู่กลมหมดครบปีกเปิกอยู่ครบหมดไม่เคยทำสีมาทั้งสิ้นนะครับผมสังเกตจากหัวน็อตได้เลยที่ฝากระโปรง ยังไม่เคยแกะมาเลยนะครับผมไล่ไปตามฝาไม่มีการทำสีมาแต่อย่างใดนะครับผมฝาผมเปิดให้ดูเลยครับ เดิมแท้รอยอาร์คเดิมครบหมดนะครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งห้องโดยสารกันบ้างครับ มาครับเรามาท้ากันเลยแกะกันดูเลยครับรถเดิมเพิ่งเข้าเป็นยังไงนี่จุดไข่ปลาดูแบบพ่อค้าเลยนะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมทั้ง4บานนะครับผม ลองดูด้านบนด้วยนะครับจุดไข่ปลาครบหมดเดี๋ยวลองไปดูประตูหลังกันครับนี่ครับข้อเดิมทั้งหน้าทั้งหลัง4บานเป็นอย่างนี้หมดแสดงว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเฟรมสียังไม่เคยเลยนะครับผมลองดูมาได้ เจ้าของคันนี้ดูแลมาอย่างดีพอสมควรเลยครับผมตัวน็อตเนี่ยหน้าหลังผมเดินไปเนี่ยเดิมหมดเลยไม่มีการแกะทำสีมาก่อนเลยรถสวยเงางิ้งเลยรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับคันนี้ และอย่าลืมครับทางเรามี warranty ทางห้างเนี่ยเหมือนเดิมครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรที่ศูนย์ Mitsubishi ทั่วไทยนะครับผมพี่จะไปเข้าสู่ที่ไหนเนี่ยมี warranty ตัวใหม่ไปให้เลยนะครับผมอีก1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับผม ครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาไฟสวยเดิมมาเลยนะครับผม มาดูตัวยางกันบ้างดีกว่า แม็กยางดูสวยนะครับรถเพิ่งเข้านี่แทบจะไม่ต้องส่งไปปัดเงาเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจัดการให้มันดูหล่อกว่านี้นะครับผมตัวยางเป็นมิชลินนะครับผมปี 2018 ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพี่ยังไงเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับตัวรถมีอย่างที่ผมบอกมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับผมไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับผม โอเคครับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวรถเพิ่งเข้าแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมครับรถคันนี้ผมขอเสนอราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับผมกับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Auto ตัวนี้นะครับรับรองว่าได้ไปคุ้มแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 กว่าจัดได้ล้นออกไปเลยนะครับผมไม่ว่าพี่จะทำอาชีพอะไรต้องการรู้ข้อมูลด้านไหนติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมปอม 0816196377 หรือทาง Facebook SuperP ซื้อขายรถทาง YouTube SuperP ซื้อขายรถวันนี้ผมปอม SuperP ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.